กราบสวัสดี FC นะครับของอาจารย์ woody แล้วก็ของทีมงานถั่วงอกเทวดา นะครับของ woody ฟาร์มของเรานะครับ ผมอาจารย์ woody ครับวันนี้ก็จะมารายงานตัว นะครับมีเกร็ด เล็กๆน้อยๆเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ต่อสังคมไทยเรา นะครับ ก็คือว่า มีคำถามมาหลายคำถาม อาจารย์ นะครับ ตองเจ็ด ฮอร์โมนปุ๋ยต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง สารฟอกขาว หรือโซเดียมต่างๆเนี่ยที่เราใช้กับถั่วงอกเนี่ย มันเป็นอันตรายไหมมันตรวจเจอไหม นะครับผมจะไขข้อ ข้องใจหรือพิสูจน์นะครับให้ท่านเห็นนะครับว่าวันนี้ ผมจะนำ เครื่องตรวจสอบ นะครับสารเกี่ยวกับพวกกลุ่มซัลไฟต์ต่างๆนะครับที่อยู่ในผักผลไม้ที่ทางผู้ประกอบการใช้นะครับเช่นทุเรียนกวนน้ำตาลมะพร้าวนะครับหน่อไม้ดอง นะครับ แล้วก็เป็นกระท้อนดอง ขิงดองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะทำการตรวจสอบด้วยสาร หาสารด้วยเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเทสกิตนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทางเภสัชกรรมนะครับได้อนุญาตให้นำมาตรวจสอบได้นะครับหรือทาง GPO เขาอนุญาตแล้วนะครับ ถามว่าเครื่องมือนี้ทันสมัยไหมตรวจสอบเจอไหมเจอครับเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องมือนี้นะครับอย่างสมมติว่า ทางตำรวจเขาตรวจสอบ ว่าตรงไหนมียาเสพติดนะครับทางปปส.นะครับหรือเจ้าหน้าที่เขาก็จะนำ เครื่องมือเทสกิตเนี่ยไปทำการตรวจหาสาร ต้องห้ามสารที่ผิดกฎหมายนะครับอย่างตรวจสอบเจอยาเคล็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่กองอยู่นั้นนะไม่ใช่แป้ง นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้แหละครับ เป็นการตรวจทดสอบหาสารยาเคยาอียาไออะไรต่างๆนะครับโอเค เราหันกลับมาเกี่ยวกับเรื่องถั่วงอกของเรานะครับ ถั่วงอกของเรานี้ก็หนีไม่พ้นนะครับปฏิเสธไม่ได้ไม่ต้องโกหกกันนะครับ คนที่ทำถั่วงอกไม่มีใครไม่ใช้ถ้าเราไม่ใช้ถั่วงอกก็จะดำก็จะเละก็จะเน่า นะครับเราไม่สามารถที่จะขายได้ นะครับฉะนั้นแล้วการที่เราใช้เราต้องใช้ให้ถูกกฎหมายนะครับเราใช้ คนรับประทานผู้บริโภค ต้องปลอดภัย นะครับ กลุ่มซัลไฟต์ต่างๆ จะเป็นเบตาไบซัลไฟต์ไฮโดรซัลไฟต์ไบโอโซเดียมซัลไฟต์ ต่างๆนี้เมื่อใช้กับถั่วงอกแล้ว อันตรายไหม เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปทำการตรวจสอบ กันเลยนะครับ ครับนี่คือถั่วงอกที่เราทำการล้างนะครับ ที่เราทำการล้างกันทุกวันนะครับ ถั่วงอกตัวนี้นะครับ ที่กำลังแช่น้ำอยู่นี้เป็นการแช่น้ำทองนะครับ ซึ่งจะมีเกี่ยวกับโซเดียม นะครับ มีโซเดียมเป็นส่วนผสม แล้วก็มีน้ำทองเป็นส่วนผสม นะครับ แล้วก็นี่คือถั่วงอกที่เราทำการ แช่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือถั่วงอกที่เราทำการแช่เรียบร้อย พอเราแช่ออกมาแล้วถั่วงอกก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ ถั่วงอกจะดูน่ากินนะครับ จะสวยดูน่ากินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมีตัวอย่าง นำเสนอท่าน 2 ตัวอย่างนะครับ โอเค เราเอาถั่วงอกนี้นะครับ ไปทำการตรวจสอบก่อนนะครับ นำถั่วงอกนี้ไปทำการตรวจสอบนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราเอาถั่วงอก นะครับ ที่ผมหยิบมาเมื่อกี้นะครับ เอามาใส่ ภายในแก้วตรวจสอบนะครับ เป็นแก้วตวงนะครับ นี่นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ว่ามีสารตกค้างไหม นะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเทน้ำเปล่าลงไปนะครับ ถ้าเป็นถั่วงอกนี้จะใส่น้ำเยอะนิดนึงใส่สักประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสารที่เป็นของแข็งของเหลวชนิดอื่นที่มีความเข้มข้นใส่นิดเดียวนะครับใส่ไม่ต้องเยอะอันนี้เป็นการเทสถั่วงอกนะครับแล้วหยด น้ำยา ตัวนี้นะครับน้ำยาตัวนี้ก็คือที่ผมบอกนะครับ TEST นะครับ KIT คือ Test Kit นะครับเป็นการตรวจ นะครับเป็นน้ำยาทดสอบ นะครับสารฟอกขาว แล้วก็สารตกค้างนะครับมันจะมีตกค้างในถั่วงอกไหม หยดลงไปนะครับ1 2 3 4 5 6ผมหยดลงไปประมาณ 6-7 หยดนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ในถั่วงอกนี้มีสารตกค้างและเป็นอันตรายนะครับ ถ้าน้ำยาตัวนี้นะครับแช่ลงไปในน้ำถั่วงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า ถ้าน้ำเป็นสีน้ำตาลและก็สีดำ นั่นคือมีสารปนเปื้อนนะครับไม่ควรรับประทานเป็นสารอันตรายนะครับ แต่ถ้าออกลักษณะเป็นสีฟ้า สีเขียวอ่อนสีฟ้าอย่างนี้แสดงว่า ถั่วงอกผ่านครับไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารตกค้าง นะครับเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างที่1นะครับ เป็นตัวอย่างที่ทางเรา ได้เทสให้ดูนะครับ ฉะนั้นแล้วเราสบายใจได้ว่าในการที่เราใช้ปุ๋ย ในการที่เราใช้น้ำทองนะครับหรือใช้พวกซัลไฟต์ต่างๆนะครับ ปลอดภัยนะครับ เราไม่ได้ใช้ผิดประเภทนะครับการใช้ผิดประเภทก็คือ นำโซเดียมที่ใช้กับการฟอกอย่างอื่นมาใช้กับอาหาร นะครับเมื่อเราตรวจแล้วเราจะเจอสารตกค้าง นะครับโอเค ตรงนี้ถือว่าผ่านนะครับเป็นสี เขียวหรือสีฟ้าอ่อนตรงนี้ถือว่าผ่าน นี่คือตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างแรกผ่านไป เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกตัวอย่างหนึ่งให้เห็นชัดๆอีกตัวอย่างหนึ่งเอาแบบเนื้อๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาถั่วงอกไปตรวจนะครับ เราเอาน้ำที่แช่ถั่วงอกเนี่ยครับ ที่เราใส่ด้วยกลุ่มซันไฟเนี่ยนะครับ นี่ ผมเอาน้ำที่อยู่ในการแช่ถั่วงอกเนี่ยครับ นี่นะครับ ไปทำการเทสเลยนะครับ โอเค นะครับนี่คือน้ำที่เรา แช่ถั่วงอก นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเอาน้ำที่เรากระท้อนดอง น้ำที่เขาใช้ในขิงดองต่างๆพวกนี้นะครับเหมือนกันครับเอามาเทสหลังจากที่เรานำน้ำมา แล้วก็หยด นะครับ หยดน้ำยา เทสกิจนะครับลงไป ประมาณ 4-5 หยด 6 หยด 7 หยดแล้วแต่จำนวนน้ำแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดไม่เยอะเขาให้ใช้แค่ 3-4 หยดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าออกมาเป็นสีฟ้าอ่อนหรือสีเขียว แสดงว่าไม่มีสารตกค้าง นะครับไม่มีสารตกค้างไม่มีสารปนเปื้อนอันตรายต่อสุขภาพนะครับถือว่าผู้บริโภคแล้วปลอดภัย นะครับ ทานแล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นะครับ ถือว่าผ่านทั้งสองตัวอย่าง ถ้า FC ของเราต้องการที่จะทำการเทสนะครับก่อนที่จะนำสู่ห้างต่างๆแมคโครโลตัสต่างๆเราสามารถเทสแบบนี้ได้นะครับ โอเค ครับก็ผ่านไปด้วยดีสำหรับตัวอย่างนะครับที่ผมได้ ทำการเทส ให้กับ FC ของเราที่อยู่ทั่วโลกได้รับรู้ นะครับเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์นะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ที่ใช้ปุ๋ย หรือผู้ที่ประกอบการถั่วงอกนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าไม่สบายใจหรือตัวเราเองไม่สบายใจนะครับเราสามารถเทสดูก่อนได้นะครับอย่าไปเชื่อใคร นะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีเราควรจะนำเสนอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจอาจารย์ woody และทีมงานถั่วงอกเทวดา เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยนะครับเมื่อผมมีความรู้มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำถั่วงอก นะครับจะนำเสนอท่านเรื่อยไป นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ